มีคนคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เอ่อ ได้ถามผมมาว่า เออ พี่ครับเปลี่ยนสนามอย่างนี้ยังไง แล้วบังเอิญผมเคยทำคลิปแนวนี้กับ Cardfight Vanguard Area ไปแล้วด้วย ซึ่งรู้เลยไหมครับทุกคน มันทำเหมือนกันเลยครับ <laughs> ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่จะเป็นหน้าต่างที่เราโหลดมาแล้วก็มา extract here ใช่ไหมครับ มันจะมี Cardfight Spirit ปึ๊บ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 นะ ให้เรากดที่คำว่า Spirit นี่ครับมันก็จะมีอย่างนี้ ตัวทางแฟนเกม Buddyfight Area ใช่ไหมครับ ก็จะมี field ศูนย์กับ field หนึ่งไอ้ field คือเขาจะตั้งระบบเกมให้ว่า field หนึ่งเนี่ยเป็น field เริ่มต้นนะ คุณก็ไปโหลด field มาสัก field หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมไปโหลด field สีดำมา อืมเอาจริงหาในเน็ตได้เลยครับผมเขียนมาว่า Buddyfight Area Field บาบาบาเขียนไปเลยนะครับ มันก็จะมีรูปมาให้แนวขนาดก็ตรงกันพอดีนะครับ เอาจริงคุณก็แค่เปลี่ยน field นะครับ เปลี่ยนชื่อ field อะครับ ให้เป็น field หนึ่งปกติอันเนี้ยมันเป็น field หนึ่งนะครับ ไอสีไอเนี้ยมันเป็น field หนึ่งนะ ก็แค่เปลี่ยนชื่อสีดำให้เป็น field หนึ่งนั่นเอง เหมือนกันกับทุกอันครับ อย่าง background menu เนี่ย ตอนแรกครับผม มันเป็น background menu นะ อันเนี้ยอันนี้คือ background menu เริ่มต้นใช่ไหม ผมก็แค่เปลี่ยนเป็น Blazer Field นะครับ ก็ก็แค่เปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น ยู ยู อันนี้คือเป็น background menu นะครับ เข้าใจใช่ไหม อย่างนี้ นี่ผมก็ใส่โลโก้ช่องลงไปใช่ไหม ก็แค่คุณก็แค่เปลี่ยน background เนี่ยเห็นไหม ตัว D นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะ ลองทำให้ดูก่อนเนาะ อ่ะสมมติอันนี้เป็นสิบ อันนี้เป็นหนึ่งนะ อันนี้เป็นหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ ไปปุ๊บ เอาเดี๋ยว เข้าใหม่นะครับ ก็อ่าพอเราเปลี่ยนเสร็จเราต้องเข้าใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะอ่าอ่ะ test เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสนามเดิมของเราแล้ว อ่ะ ดังนั้นเราก็ไปหา field ใหม่มาใส่ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไปก่อนครับ แล้วก็เปลี่ยน field ตรงนี้เป็น field หนึ่งเนาะ โอเค จัดไป โอเค กด test เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ เนี่ยอย่าง อย่างเกมสปิริตเนี้ย ผมก็เปลี่ยนได้เห็นไหมครับ เป็น Blazer Field แบบลางๆนะครับ แล้วก็จะมีอ่า background ข้างหลัง ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ที่มันที่มันเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะ ผมก็เลยไปหาภาพสีม่วงมานะครับ เป็นแบบสวยๆหน่อยนะครับ ก็เอามาใส่แทนนะ ก็คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ deck นี้ก็ spoil ไว้เลยนะครับว่า deck หน้าจะเป็นอะไรนะครับ เจอกัน ฟิว